เวลายกมือต้องยกมือขวา เอาไป ตรงนี้ต้องยกมือ
ลงมาตามอะไร
นับพร้อมกันครับด้านขวา 1 นี่ก็เป็นขั้นตอนที่2ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3นะครับฝ่ามือถูฝ่ามือนะครับฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วนะครับจะต้อง กางมือครับ จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่
1 2 3 4 5เปลี่ยนไปทางนี้ค่ะ
จำได้ไหมครับ นะครับ ถูจากด้านขวาก่อนนะครับแล้วไปที่ด้านซ้ายนะครับ
1 3 4 5
อีกหนึ่งครั้งครับ
1 2 3 4 5
แบมือไว้นะครับ
ขนมจีบก็เกา แล้วฝ่ามือ
ไม่เกาขึ้นลงนะครับจะเกาไปทางอาจจะทำให้เชื้อโรคที่ยังไม่ออกนะครับติดอยู่ที่ซอกเล็บของเราได้นะครับ
ไม่ถูแบบนี้1 2 3 4 5เปลี่ยน ได้ไหมคะ 2 สลับกันซ้ายขวานะคะ1 2 3 4 5ก็จะใช้เวลาประมาณ1 นาที
3 4 5 ขั้นตอนที่3ครับ ฝ่ามือถูฝ่ามือ เปลี่ยนครับ
1 2 3 4 2
ถูฝ่ามือครับ
ขนมจีบ
ขนมจีบนะครับ
5เปลี่ยนลูก เปลี่ยน
เข้าสู่7ขั้นตอนนั้นเลยนะเริ่มเลยท่าที่1ทำยังไงคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3
สู่ร่างกายนะครับเราจะต้องป้องกันด้วยตัวของเราเองนะครับ สิ่งที่สำคัญ
ถูหลังมือ สลับข้างถูหลังมือสลับข้าง สลับข้าง ต่อไปท่าขนมจีบ เกาฝ่ามือ
สำหรับนักเรียนนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ เวลาเพื่อนๆหรือว่า
ขนมจีบ1 2 3 4 5เปลี่ยนสลับ9 9 1 2 3 4 5เป็นฟองอยู่แล้วถอยไปตามไปทางนู้นลูกเป็นฟองอยู่แล้ว ใส่ เพิ่มไปใส่
5 สลับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ให้เล็บทั้งห้านี้เนี่ยมีส่วนสัมผัสกับฝ่ามือนะคะ ท่าสุดท้าย
โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ของเราก็ได้มอบภาระหน้าที่ให้งานอนามัยโรงเรียน ประสานกับโรงพยาบาลบุรีรัมย์เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ได้ช่วยกันมาดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยของนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร หลังรับประทานอาหารนะครับ ดูแลในเรื่องของน้ำดื่มสะอาด เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคติดต่อภายในโรงเรียนของเรานะฮะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรามีการจัดกิจกรรม อย่างต่อเนื่อง ทุกสัปดาห์ เพื่อที่จะรณรงค์และก็ดูแลป้องกัน ไม่ให้เด็ก ได้รับเชื้อโรคได้รับไวรัสทางด้านต่างๆ ที่จะมาเป็นอันตรายสำหรับเด็กนะฮะ
ได้มีการเน้นย้ำไปยังครูผู้สอนในการเฝ้าสังเกตการกลุ่มนักเรียนที่มี พฤติกรรมสุ่มเสี่ยง
อันนี้งานอนามัยของเราทำโดยตลอดนะฮะก็ได้ประชุมเลขานุการสายชั้นมอบภาระให้ช่วยกันดูแลเป็นรายชั้นเรียน แล้วก็มีการเช็ค ความเป็นมาเป็นไปของ กิจกรรมนี้อยู่ตลอดเวลา เราก็มีการประชาสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ โดยหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูอาจารย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลและโรงพยาบาลบุรีรัมย์เราประสานงานเพื่อที่มาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการดูแลความสะอาดของนักเรียน ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับก็คงจะต้องฝากนักเรียนทุกคนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้น ถ้าเรารู้จักดูแลรักษาตัวเองนะครับ ในการรักษาความสะอาดของร่างกายนะครับ รับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะแล้ว เชื่อว่า สุขภาพร่างกายของนักเรียนทุกคนจะดีขึ้น แล้วก็จะไม่ ติดโรค จะไม่เป็นภัยต่อตนเองต่อไปในอนาคตนะครับ